คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเชิญชวนคนไทยนะคะมาร่วมกิจกรรมดีๆกันนะคะชื่อว่าแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ เก้า ค่ะถือว่าเป็นกิจกรรมที่จะเข้ามาสร้างสุขภาพดีมุ่งให้แผ่นดินไทยไร้สโตรกเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงเป็นดั่งแสงนำใจและเป็นแบบอย่างของประชาชนในการรักษาสุขภาพตั้งเป้าจะมีผู้ร่วมกิจกรรม หนึ่งแสนห้าหมื่น คนค่ะ นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลได้พูดถึงโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ เก้า เฉลิมพระเกียรติจัดขึ้นภายใต้แนวคิดคนรุ่นใหม่ขับเคลื่อนไทยไร้สโตรกโดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนกว่า สี่สิบ หน่วยงานอาทิกรมประชาสัมพันธ์การกีฬาแห่งประเทศไทยบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy จำกัดมหาชน
ทางนี้นะครับนับตั้งแต่มีการเปิดรับสมัครมีผู้สนใจเข้าร่วมโครงการทั่วประเทศแล้วกว่า หนึ่งแสน คน แล้วตั้งเป้าว่าจะมีผู้สมัครทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน เพื่อให้เกิดเป็นปรากฏการณ์การรวมตัวกันในการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตที่มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากที่สุดครั้งหนึ่งของประเทศไทยครับ
กิจกรรมนี้นะคะจะจัดอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะคะพร้อมกันทั่วประเทศตั้งแต่ตีสี่จนถึง เจ็ดโมงเช้าค่ะกิจกรรมก็จะมีเดินนะคะเดินระยะทาง ห้า กิโลเมตรนะคะสบายๆ
อืม
วิ่งมินิมาราธอนระยะทาง สิบ กิโลเมตรนะคะก็จะ
โอ้
สบายน้อยลงไปนิดนึงนะคะแต่ว่าโอ้โหแข็งแรงแน่นอนนะคะวิ่งมินิมาราธอน
ครับ อ่า
สิบ กิโลเมตรแล้วก็มีปั่นจักรยานระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะค่าสมัครอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ บาทต่อคนนะคะผู้ที่สนใจสามารถสมัครผ่านเว็บไซต์ไทยรันได้จนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ค่ะรายได้จากการกิจกรรมนำเข้ามูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชและจัดสรรเข้าบัญชีแสงนำใจไทยทั้งชาติระดับจังหวัดเพื่อใช้ในการจัดโครงการในปีต่อๆไปค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ